ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่บ้านของลุงหมานนะครับท่านผู้ชมลุงหมานจะให้เป็นแนวทางของสูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชมงวดนี้นะครับเพิ่นสายเป็นตัวใดนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับอันนี้มาหอดเฮือนหอดซ่านเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นสิให้เป็นตัวใดติดตามชมกันนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
โอ้ยครับมากันสามช่องเนาะนะครับ
มา
ครับผม
เอ่อเพิ่นก็บ่ค่อยพร้อมได้
ลุงหมานบ่ใครสบายบ่
ว่า
บ่ค่อยสบาย
บ่เป็นหยังเนาะคุณลุง
อืม
มันร่างกายอ่อนแรงนะ
อ๋อร่างกายอ่อนแรง
อืม
นะครับ ผมย้อนแสงในของผมก็ได้เออ
ยอดแสงทางนี้ก็ได้
ร่างกายอ่อนแรงกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
บ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดบ่
บ่
ลุงหมาน
ตั้งแต่ขึ้นมาปีนี้
อืม
เป็นจังไดครับอ่าคุณลุง
อ่ะต่อ
ก็ตามมา
ครับ
ตั้งแต่กี้ก็ตามมา แต่ว่าช่วงนั้นที่มาตามนี่เลขของคุณลุงนี่หลุด
แม่นหลุด
อืม
อืมหลุดเนาะ
แม่น
นะครับ ก็เลยว่าสิพักสูตร
เลย
ครับ
ของคุณลุงไว้ก่อนมันก็เลยบ่ได้ตามโอ้ก็หลายงวดผ่านนี่นี่
หลายงวดแล้ว
เออ
อืม
แม่น
อืมก็มาตามอีกจะสถิติงวดที่ผ่านมาปีไหนได้ได้ให้บ่
ได้ให้ให้ครับ
ให้อยู่บ่ลงช่องอยู่บ่หรือว่า
ลงช่อง
ลองเฮ็ดไว้
ลงช่องเจนาง ลงช่องเจนางอยู่
เจ๊นางอยู่ไสครับ
ทางอุดรอยู่อุดร
อ๋ออยู่อุดร
อุดร อ๋อเพิ่นโทรมาเอา
เขาโทรมาเอา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่จะได้เข้าบ่ครับงวดที่แล้ว
ก็จับคู่ผิด
อืม
จับคู่ผิด
แม่น
อ๋อแต่เลขวิ่งนี่เข้าแม่นบ่
เลขวิ่งเข้า เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลขวิ่ง
เข้า เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
อืม แต่ว่าจับคู่ให้ยังบ่ทันได้แม่นคือเก่า
แม่น
โอ้ตาหน่ายหลายเนาะ
แต่ว่าจับเลขสามตัวหกสี่ศูนย์
อืม
หกสี่ศูนย์
อืม
อ๋อสี่หกมันไปออกล่าง
ออกล่างแต่ให้วิ่งวิ่งล่างหก
อืม
ครับ
อ๋อวิ่งล่างหก
วิ่งล่างหก
อ๋อก็แสดงว่าถือตัวน่ะ
มันถืออยู่แต่มันบ่ถือบ่จังๆ มันบ่ถือบ่จะจะ
อ๋อ อันอันจังสี่แสดงว่าบ่เอา
บ่เอาบ่มัก
บ่มัก
อืม
มันต้องให้ตรงๆ
ถ้าถ้า
คัน
ไปเลย
ถ้าตรงก็คือสี่หกไปเลย
คันให้ ให้สี่หกไปเลย
เออ ครับ
อ๋อ
แต่จับคู่ให้ห้าหก
อืม
จับคู่ให้หาหก
ห้าหก
ที่แต้มหนึ่ง
ที่แต่เดียว
อ๋อ อืม
แต่ข้างบนก็ให้สี่
สี่
ครับ
จับสี่ศูนย์
จับสี่ศูนย์
มันออกศูนย์สี่หนึ่ง้
โอ ยบอกเป็นตาไหน
ผิด
ผิดแต่แต้มหนึ่ง
ผิด
ถ้าไอ้ยังก็หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
แสดงว่าบ่ถือ
บ่ถือ
อืมยอมรับเจ้าของเนาะ
ยอมรับ
เอ่อถ้าให้ตัดเลนนี่บ่บ่บ่เข้า
บ่เข้า
ต้องให้แบบ
ให้มันจะจังๆไปเลย
เอ่อให้แบบถ้าเมื่อกี้มันออกศูนย์สี่หนึ่ง
อ่าศูนย์สี่หนึ่ง
ก็ต้องให้ศูนย์สี่หนึ่งเลย
แมน
อืมครับ อืมนะครับ
คนี้ให้หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่มันออก
เออไอ้นี่อันนี้บ่ถือเนาะ
ศูนย์สี่หนึ่งบ่ถือ
เออบ่ถือเออเอา
บ่ถือ
ครับ อืมก็ท่านผู้ชมฟังเอาเนาะนะครับ
เลขวิ่งมามันมาเข้าทุกงวด
เข้าทุกงวด
ครับ
อืมแต่จับคู่บ่เข้า
เออ นะครับ ฉะนั้น
จับคู่บ่เข้า
ในงวดวันที่ 16 นี้
ครับ
ท่านผู้ชมเบิ่งเลขวิ่งของอ่าคุณลุงสมานแล้ว เลขจับคู่ของเพิ่นแล้ว อาจที่บ่ถือใจ
บ่ติดใจ
แต่ว่าเอาเลขวิ่งของเพิ่นนี่
เอาไปเล่นได้
ไปไปเล่นได้
สบายมาก
ไปจับคู่เองก็ได้
อืม ก็บ่ให้ลุงเว้าว่าสิแม่นหรือบ่แม่นก็ให้เบิ่งว่า
เออ
ออกมางวดหน้า
เออ
เลขวิ่งสิเข้าหรือบ่เข้าก็ค่อยเบิ่งเอา
อืม อืม
อืม
อืม แต่ที่ให้การันตียืนยัน นอนยันนี่บ่
บ่
เออเพราะว่ามันโมหูเนาะ
แม่น
เออ
ให้เบิ่งเอาเองเนาะ
ให้เบิ่งเอาเอง
ให้เบิ่งเอาเอง
ครับ อ่ะ
อืม
เดี๋ยวสิ
อืมโอ้ตัวหนังสือหน่อยไหมไว้คุณ
อ่ะ หน่อยเฮ็ดจะได้นอนี่เนาะ
เออ มันมีเอ่อกระดาษอยู่เด้ อยู่ในรถไว้คุณ
ไปเอากระดาษผมคือ
ปากกาอยู่นะ อ่าไม่ไม่จิกอ่าเอาเอาดรอปไปก่อนเฮา
ว่า
ให้อธิบายก่อนใส่ใส่เป็นยังไงสีสีวางยังไง
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้วิ่งบน วิ่งบนแปดกับเก้า
อืมอ๋อ
อืม
วิ่ง เออ
ลุงหมานเนาะ
ยี่สิกดกระโดดค่ะ
เออลุงมา
จะอีหยัง
วิ่งบน
อืมเรียกวิ่งนี่สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดเลยวิ่ง
อืม
แต่ว่าจับคู่บ่สุดยอด
อืมรอดจนได้
มันหลอด
วิ่งบน
แปดกับเก้า
แปดเก้าจับคู่บ่จับจับคู่
เบิ่งถอย หน่อยหนึงอ่ะให้ผมถ่ายนำเลยเลย
โอ้ถ่ายเลยนะ
เอาตัวเอาตัวหนังสือ
แปด
โอ
เลยเหรอเนาะ
สาม
้ย มันก็สิพะโล้ปูดอกเว้ย
อ่าถ่ายไปนำเลยตัวเนาะวิ่งบน
วิ่งบน
แปด
อ่า
แปดกับเก้า
เก้า อ่า
ครับ
จับคู่
จับคู่แปดสาม
อืม
แปดสาม
แปดสี่
ครับ
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้า
เก้าสี่เก้าสาม
เก้า
เก้า
สี่
สี่เก้าสาม
เก้าสามเก้าห้า
อืม
เก้าห้า
อืม
จับคู่สามตัวแปดเก้าสี่
จับคู่สามโต้
สามตัว
แปดเก้าสี่
อืม
แปดเก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่
ศูนย์
ศูนย์
เก้าสี่
ครับ
สองตัวเนี่ยบ่ยังอีก
อ๋อ
แค่สามตัวแค่นั้น แค่สองชุด
อ๋อ
ซ้ำนี่แต่ว่า
อันนี้
วิ่ง
ตัวนี้บนเนาะ
นี่บน
วิ่งบน
วิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ศูนย์
ศูนย์มันพ่อบอซ้ำนี่
พอพอ
วิ่งล่างศูนย์
วิ่งล่างศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
กันหนึ่งสาม
กัน
จับคู่
กันอีกอย่างก็
บอวิ่งศูนย์ตัวเดียว
เอา
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
จับคู่สามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์เลยเนาะ
อ่าสามศูนย์
อ่าสามศูนย์
อ่าสามศูนย์เลยจับคู่
อ่าแล้ว
เออเอา
แล้วก็สามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งอืมอืมสามนี่เนี่ยนะ
ซ้ำนี่เด็กล่าง
เรียกล่างให้ซ้ำนี่เลย
ให้ซ้ำ
บ่หลาย
กระดาษผมว่างอยู่เนี่ย
เออเน้นเน้นวิ่งก็คือศูนย์
เน้นวิ่งที่ศูนย์
อืม
ที่ศูนย์
ตัวนี้เกิดว่าการออกการ
ครับ
คันว่าศูนย์มันตก มันบ่ออกมาปั๊บมันตึกหนึ่งมาแทนปั๊บมันเป็น
อืม
อื
สามหนึ่งทันที
ม
อืม
อืม นี่เป็นเหล็กของคุณลุงสมาน
แต่ว่าเลขลุงเอ้ยเลขวิ่งของลุงหมานี่บ่เคยพลาด
บ่เคยผ่าน
ให้มาถึงมาแล้วจักงวดนับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนแต่
นับบ่ถ้วน
เออ
เฉพาะเลขวิ่งนะเลขวิ่งเอ่อย้ำคำว่าเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชม
เฉพาะเลขวิ่ง ครับ
จับคู่นี่อาจจะไม่ถูกใจที่คุณลุงจับให้เนาะ
อืม ครับ
นะครับ คือเพิ่นจับให้บนนี่
อืม
วิ่งหายมาที่แปดกับเก้า
อืม ครับ
อืม
วิ่ง เอาบักใหญ่ๆไว้เลยเพราะว่ามัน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 หนิ่มแห้งไหม นี่
อืมศูนย์
ศูนย์ตั้งพี่ก็คือ เอาใหญ่ๆเลย เอาใหญ่ๆให้ลูกหมาเลยเนาะแปด
อืม
เด็กวิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เก้าเอา
ใหญ่ก็ใหญ่โพด
ใหญ่พะโล่วอประเทศนี่
ทำบุญเห็นบ่ล่ะทำบุญน่ะอีกช่องหนึ่ง
เห็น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 
อื
เออ นี่
ม
ครับเดี๋ยวลุงหมานสิกัดชุดเน้นให้
เลขวิ่ง อืม
อ่ะ
ลูกเน้นคัดกล้องวงกลมให้เอาบักวงกลม
เออเออเอาตัวนี้ครับโอ้แต่
เดี๋ยวลูกหมานสิวงกลมให้ประเทศนี่
เดี๋ยวเปิดเปิด เออดึงอย่างนี้
อ่า วงกลมวงกลมวงกลม
มันของใหม่มันอะไรละเออตัวนั้นก็ได้ เออเอา
อ่าวงกลมมาลุงหมาน
อืมบนเนาะที่ที่เอาบนก่อนอืมเลขบน
เอาบน
วงกลม
ก่อน
วงกลมในต้นนี่กระดาษนี้เลยลุงหมานนี่
อืม ขีดก็ได้หรือวงกลมก็ได้เอา
เออขีดทั้งรางก็ได้เอา
อ่าขีดข้างล่างก็ได้
เล็กสองขีดสามขีดก็ว่าไป
อืม
เหลือแต่ตัวมัก
เอาสามตัวเลยบ่
อ่าสามตัวเลขศูนย์เก่า
สามตัวนี่ เอ่อศูนย์เก้าสี่
อืม
อื สองโตวนี่ งวดวันที่สิบหกสิงหานี่ เพิ่นเน้นที่เก้าสี่
เก้าสี่
อ่าตัวเก่าเนาะ
ครับ
เก้าสี่งวดเมื่อกี้ออกสี่หก
อืม
อืมมันสิกลับหัวกลับหางให้บ่
กลับอีกวะ
อืม
ตัวกันไว้ตัวหนึ่ง
ตัวตัวกัน
กัน
แปดสาม
ไอ้แปดสามนะครับ
อืม
ไอ้ล่างนี่คือสิบ่ต้องละมั้งสองหาง
ตัวล่างบ่บ่เน้นตัวล่างบ่เน้นคือเน้นให้แล้วคือศูนย์ตัว
อ่าอ่าอ่า
เน้น
เดียว
อ่าศูนย์ให้แล้วคือศูนย์
แต่ตัวบนๆเนาะอ่ะ
อ่า
อืม ครับกะ
ชม
เอ่อเป็นเลขสูตรของคุณลุงหมานเนาะนะครับ
แคปไว้
ในงวดวันที่สิบหกดี
จับ จับให้แน่ครับ
หืม
หืม
ให้เพิ่นจับขึ้นให้แน่ก็จับท้ายว่า
จับขึ้นจังซี่บ่
จับ
สิได้เห็นหน้าเพิ่นแน่เนาะ
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะให้แคปไว้เลยก็ได้อ่ะตัวนี้
เออ นี่นะครับ อันนี้
จะๆเลย
คือสูตรคำนวณของลุงหมานเนาะ
จะจะเลย ครับ
อย่าลืมเลขวิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
วิ่งนี่บ่เป็น2รองใคร
มันเป็นสอง
ครับ
อ่า
รองใครจริงๆนะครับ
งวดนี้
ลุงหมานี่ล่างนี่เม็ดเน้นศูนย์เลยบ่งวดนี้
เน้นศูนย์
โอ้ให้อยู่สองเม็ดมีศูนย์มีสามศูนย์กับสามหนึ่งเนาะ
แม่นตามปกติลุงหมาสิให้แค่เม็ดเดียวคือศูนย์สาม
อ๋อ
อืม
สิให้แค่ศูนย์สามสามศูนย์แต่
ครับ
อันนี้ก็คือให้ให้ตัวกันว่า
ว่ากันไว้ยานมันพลาด
อย่ามันหลุด
อ๋อยันพลาด
ยานมันหลุด
เนาะ อย่ามันหลุดไปสิเป็นหนึ่งได้เด้เนาะ
ยานเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งสามทันที
ครับ
อืม
มาอืม
ครับก็เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจ
อ่ะ เขา ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ ถือว่ากับเขามาแล้ว นับบ่ถ้วนเด้อสำหรับเลขวิ่งเนาะ
เลขวิ่ง
ให้เอาไปพิจารณาเป็นพิเศษ
ครับผม
ลุงหมานสิให้พิจารณาบนหรือล่างเลขวิ่ง ส่วนหลาย
เลขวิ่ง ตัวนี้บนคือบน
บนคือบนล่างคือล่างเลย
ล่างคือล่าง
บ่มีสลับกันเลย
บ
โอ
แต่ว่ากันเน้นให้แล้วเนาะ
้
อืมเน้นให้ละ
บนคือบนล่างคือล่าง
ซองตัวบนนะครับซองหางแล้วก็สามตัว
ครับ ตัวที่
มักที่สุด
อืม
อยู่ในนี่ก็คือศูนย์เก้าสี่
แมน
เออสองตัวก็มีแปดสามกับเก้าสี่
เก้าเก้าสี่นะครับก็
เนาะ อ่ะครับ
เออ
อ่ะ
มีหยังฝากอีก FC นี่บ่
มีหยังฝาก FC แน่
กะลุงหมานก็บ่มีหยังฝาก FC ดอกคือว่าขอให้ FC ผู้ติดตาม
ครับ
คลิปนี้ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
อยู่ดีมีแฮง
ครับ
ครับผม
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
ครับ
ครับ
แต่ลุงหมานก็แนวทางของลุงหมานก็มีเขามีหลุด
ครับ
ครับ
แต่ว่าสายวิ่งสายลูดบ่ต้องย้าน
อืม
อืม
บนคือบนล่างคือล่าง แต่ลุงหมานจับกูบ่ถือ
ครับผม อืม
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 ครับผม แต่ถ้าให้ตัดเลยนี่ลุงหมานบ่เอานะครับ แสดงว่าให้เลขบ่ถูก
อืม มันต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะๆเออ
ต้องไป
ๆอา
นะครับ ครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับ ที่เป็นสูตรอ่าคำนวณที่มีความแม่นยำ
ครับ อืม
โดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับ ในส่วนของเลขจับคู่
ครับ อืม
ท่านอาจสิบ่มักตามที่คุณลุงจับ
อืม
อ่าเอาไปจับเอาเจ้าของก็ได้เนาะ
เลขที่เฮามัก
นะครับอืมเลขที่เฮามักก็คือยึดหลักเลขอ่าเลขวิ่งของอ่าคุณลุงหมานนะครับครับผมกะถ่ายสุดนี้
แม่น
อ่าผมแล้วก็สองช่องเนาะคนสุรินทร์ทีวีแล้วก็คนสีขอ
ครับ
ขอบคุณอ่าคุณลุงหมานนะครับ ที่ได้เอ่อแบ่งปันเลขสูตรมาให้ท่านผู้ชม ได้เอาไปใส่เป็นแนวทางในงวดวันที่16 นี้เนาะ
ครับ
นะครับ ขอบคุณคุณลุงครับผม
ขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครับลุง
สวัสดี
ับขอบคุณคร
หมานขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ครัับ
บ
ขอบคุณครับ
แต่ว่ามันเรื่องจับคู่